สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคียจะพาชม เป็นมะม่วงแก้วโบราณนะคะ มะม่วงแก้วโบราณค่ะ ของฝากจากอีสานค่ะ จากคุณลุงเพื่อนบ้านนะคะ ฝั่งตรงข้ามบ้านนู่นนะคะ นู่นฝั่งนู้นบ้านหลังนั้นน่ะ เนี่ย หลังนี้แหละ เนี่ยเขาไปอีสานมาแล้วเขาก็ เอามะม่วงอะไรนะมะม่วงแก้วโบราณมาฝาก นี่ค่ะมะม่วงแก้วโบราณหากินยากนะมะม่วงแก้วโบราณอะเนื้อเขาจะแบบ ถ้าสุกอะ ถ้าเป็นมะม่วงดิบอะเราก็เอามาทำพริกเกลือทำกะปิโหวทำน้ำปลาหวานได้หมดทุกอย่าง นี่ค่ะ ถ้าเกิดว่าสุกหรือว่าหามสุกปากตะกร้ออะไรเงี้ยอร่อยมาก เนื้อเขาจะ แข็งแข็งเป็นเจล แล้วก็จะมีกลิ่นหอม หอมแบบมะม่วงแก้วอะ เขาบอกไม่ถูกนะหอมแบบหอมแบบหอมแบบ หอมมะม่วงอะ นั่นแหละถ้าสุกปากตะกร้ออะเคจะชอบกินมากเลยอร่อย วันนี้เขาเอามาให้เป็นมะม่วงแก้วโบราณ จากภาคอีสาน แล้วเมื่อตอนเช้าแฟนเขาก็เอามะม่วง สารพัดมะม่วงเลยเนี่ย เป็นมะม่วงมหาชนกมะม่วงทองดำหรืออะไรเนี่ย หรือว่า โชคอนันต์ก็ไม่รู้ มาให้แล้วเมื่อเช้า เมื่อกี้นี่คุณลุงใจดีเขาก็มาให้อีก อันนี้เป็นมะม่วงแก้วโบราณ มะม่วงแก้วโบราณหากินยากนะเริ่มจะสูญพันธุ์แล้ว เพราะว่าเขาโค่นทิ้งกันหมดอ่ะเขาไปปลูกสายพันธุ์ใหม่กันหมดอ่ะ เนี่ยค่ะมะม่วงแก้วโบราณของฝากจากคุณลุงเพื่อนบ้านใจดีค่ะ